สวัสดีครับ นี่ครับ มันมาแล้ว เดี๋ยวมาเร็ว ไหน วันนี้เรามาแล้วขึ้นมา เดี๋ยวนี้ลูก มาแล้วลูกมา อ่ะ มาแล้วครับ ไอ้ปอมก็มาแล้ว นึงจะให้เหรียญกินก่อนอ่ะเหรียญ หนามือใหญ่นี่ แป๊บนึง เอานี่ตอนนี้ นี่เอา เดี๋ยวดูมันขึ้นมาดูด้วย มันจะกลัวกันไหนล่ะ เอากินข้างล่างนั่นตัวนึงนั่น เอ้ย อยู่กระทองผมนี่อ่ะลงมานี่ลงมานี่มา ลงมานี่ลง ไปมากินนู่นข้างล่างนู่นไป ไปลงไปเออ นี่ครับ นู่นครับไอ้ปอมอยู่นู่นครับนู่น นั่นนั่งอยู่นั่น เดี๋ยวให้เหรียญกินก่อน เหรียญนี่แป๊บนึงเดี๋ยว เอา โอ้เดี๋ยวมีต้องขึ้น อันนี้ มาบนนี้ลง ดูมันครับโอ้ยดูด้วยดูมันด้วย ไม่กลัวคนเราเด็กตัวนี้ เอากินไป เดี๋ยวนี้ ดูมันครับโอ้โห ไม่กลัวดูกระโดดด้วยโอ้ยหนามือใหญ่ อ่ะกระโดด เออ ลงไปข้างล่างนะเต็มเลย หมดแล้ว เดี๋ยวนี้ ไหนล่ะ หมดแล้วเดี๋ยวนี่ตัวนึง เอา ไปหมดแล้ว เอาไปให้ปอมกินยา นี่ตัวนึง เดี๋ยว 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 เอา อันนี้ นี่ตัวนึงนี่ เดี๋ยวนี่น่ะ นี่น่ะ สองสามตัวนี่น่ะ ดู ดู บ่ ไม่ต้องขึ้นมา ลงไป ลงไป เอานี่ เอา มีอะไรไหมน่ะ ไป พอแล้ว นี่เหลน เหลน นี่ มานี่ นี่ตัวนึงดู นี่สองตัวอยู่นี่ มา ไหนล่ะ เอานี่ เอานี่ ไป พอแล้ว ไป เดี๋ยวค่อยมากินอีกเด้อ พอก่อนไป แม่นี่ลงไป เดี๋ยวเหยียบเด้ ไป ไป ต้องหาไอ้ปอมก่อน ปอม นี่ครับ ปอม ไอ้ปอมมาละ ไม่ได้เอาหนอนมาให้เลย อ่ะ ปอมกินไหมเนี่ย กินไหมวะเนี่ย กินไหม อู้ ท้องเป่งเลยครับ เมื่อวานเพิ่งป้อนไปเอง เดี๋ยวกินพรุ่งนี้นะปอมเนาะ ผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ นั่นน่ะ มองเลยนะปอม เขากินพรุ่งนี้ปอม